สบายดี FC มอสูกสุคน,นอมนีสีมานำเสนอต้มส้มปากกดพี่น้องใส่งามๆสามสี่ตัวโลเลยมาบิ้งนํำกันเลยพี่น้องมีหัวข้าวหัวสิคใหใบข,ขีหูดมักเพ็ดใส่ไปตามใจซอบ <c oughs> เหลือเป้โงโน้ย่างละบุ้งเลยพี่น้องใส่เต็มที่เลยให้มักะะนัวลายก็ใสส่ลายน้ำฟดได้ที่แล้วเขาก็เอาป่าในลงเนาะแต่สิ่งสำคัญพี่น้องให้อัน เครื่องเทสนี่ออกก่อนมัดเนาะเครื่องหัวข้าวเชียงค่ายใบขี้งู่มมอองมดมะเพ็ดให้มันออกต้มมาดนๆนะมันออกน้ําจนน้ําออกสีแบบนี้เลยเนาะพี่น้องข้าพเจ้าต้มมาได้สิบห้านาทีแล้วต้มเครื่องอฟุดแล้วข้าพเจ้าก็เสียวปลาลงเลยจวดบึ้ยออ,อนซอนเน,น้าะ Yes ต้องค้นมันพี่น้องบ่าเยเลยให้มันกดเดินแต่จะเข้ามาชมผลงานกันพี่น้องรอรายใหญ่ห้างจวดก่อนเอาผ่านไปแล้วพี่น้องผ่านมาสิบห้านาทีเข้ามาชมผลงานกันเลยตัวบุ้ยหอมขนาดพี่น้องโอ้อันนี้เตเป็นเตนเต้มส้ม มะขามเปียกเลยพี่น้องเด้อท่านมีใบมะขามบอกมีอย่างก็ได้เลยพี่น้องคักแท้นี่เอาต้มแล้วนี่ใส่ใบพักแงง,งแห้งสีแซบพี่น้องแต่นี้มีหอมบัวตกทายพี่น้องก <c ười> ินหอมซอยดังแนละ้วเอาแสดงว่ามื่อนี้ต้มส้มปากดใส่มะขามเปียกถือว่าสัพนี่ละพี่น้องรสชาติจ้ำเลยพี่น้องเลย เป็นป่าโตป่าข้างห้องปคบนันมันก็นจะเป็นแบบทรงโตคือเก่้าเลยพี่น้องเพราะว่าป่าไม่ใหม่แน่นเอาสำหรับทริปนี้ก็บอกว่าลายใหญ่ห้างพี่น้องขอเวลาไปกินก่อนสำหรับทริปนี้ก็กอเข้าคำว่าสบายดีโชว์ไปจุดๆกอนเด้อพี่น้องเด้อเอาแถมให้แถมให้พี่น้องซีซันไปคนละเรื่องเลยพี่น้องบายบาย